สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะอยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรง ภูมิพงภูมิแพ้ ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็มากันเยอะนะคุณผู้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นทานเบนเทนไปได้เลยนะฮะ นอกจากจะมีกระชายขาวที่ดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างแล้ว เรายังใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วย วิตามินซีสูงบรรเทาบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจี หนึ่งกระปุกราคา สองร้อยเก้าสิบ ซื้อ ห้า กระปุกนะฮะ ซื้อ ห้า กระปุกลดไปเลยเลขกลมๆ หนึ่งพัน บาทถ้วน สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะ ข่าวบันเทิงข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะ สเตฟานรีบแจงหลังถูกกระหน่ำถามไปทำอะไรให้ไอซ์นะคะไอซ์ปรีชญานั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ หลังจากที่นักแสดงสาวดาราสาวไอซ์ปรีชญานะคะ ตัดพ้อนะคะในลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ระบายความในใจนะคะ ถึงคนใกล้ชิดที่เมินเฉยกับเธอ จนทำให้เธอนะรู้สึกแย่นะคะ ซึ่งในข้อความบางส่วนนั้นเนี่ยนะคะไอซ์ก็ได้มีการพูดถึงแฟนหนุ่มนะคะทำให้ทำนองว่ามีแฟนแล้วก็เหมือนไม่มีนะคะ ด้วยเหตุผลทำให้ตนเองเนี่ยโยงไปถึงหนุ่มสเตฟานนะคะอิสเลอร์นะคะและก็ตั้งคำถามว่าทำอะไรให้รู้สึกแย่หรือไม่นะคะล่าสุดนะคะหนุ่มสเตฟานนะคะได้ออกมาชี้แจงผ่านในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีเนื้อหาดังกล่าวว่าอย่างไรนะคะเขาบอกว่านักข่าวเขาบอกไม่ต้องโทรมานะครับ ผมกับไอซ์เลิกกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ให้กำลังใจกันและกันนะคะ ข่าวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมอย่างแน่นอนนะคะเออทำไมเมื่อก่อนไอซ์หล่อจัง แล้วทำไมภาพล่าสุดทำไมไอซ์ไอซ์ไอซ์เปลี่ยนจังเลยเนี่ยเขาดูภาพล่าสุดเลยสิ คนละคนเลยอะรัน นะคะ ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องเนี่ยผมก็รีบติดต่อไปเพราะเป็นห่วง เราได้คุยกันหายไวๆนะครับ เป็นห่วงเสมอชีวิตของไอซ์ไม่ได้ง่าย เหมือนที่ทุกคนคิด ตรงไหนทุกเราก็ตัดจำไว้นะครับไอซ์สู้ๆครับ ไอซ์เชื่อว่ายูทำได้เป็นกำลังใจให้เสมอหายไวๆครับนะคะ ปกติผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้ต้องทำเพราะมีคนมาทักมาหาผมเยอะมาก ถามว่าไปทำอะไรให้ไอซ์ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ จบนะ เออนะคะ อันนี้ไอซ์ตอนผอมใช่ไหม มีไอซ์ตอนผอมกับไอซ์ตอนตอนตอน ตอนช้าด้วยนะคะ พร้อมนะคะทั้งแนบนะคะหลักฐานที่ทั้งคู่เนี่ยพูดคุยกันนะคะ หลังที่สเตฟานทราบข่าวว่าอดีตแฟนสาวเนี่ยโพสต์ข้อความตัดพ้อนะคะ ซึ่งจากในแชทนะคะเหมือนไอซ์กำลังจะเข้ารับการรักษา และก็บอกกับอดีตแฟนหนุ่มว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นโรคไบโพล่าก่อนที่อีกฝ่ายจะให้กำลังใจนะคะ อดีตคนรัก พร้อมกับบอกว่าหากมีอะไรก็ทักหาได้เสมออีกด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืมนะฮะก็งง งง แล้วทำไมเขาโพสต์โพสต์ถึง งงนะคะ อ่ะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคะคุณผู้ชมเคยโดนเมียจับได้ไหมคะ เมียจับได้ว่าผัวนอกใจหลายคนก็คงจะเคยโดนจับได้ว่าผัวนอกใจนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะเขาบอกว่าเมียจับได้ว่าผัวนอกใจพาตำรวจไปบุกนะคะช็อกเด็กอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดนั่นเองนะคะก็คือไปบุกแล้วก็เจอผู้ชายผัวเนี่ยอยู่กับเด็กอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ร้อนระอุอีกแล้วนะคะสำหรับเพจอรรถรสออกมาเปิดประเด็นนะคะร้อนฉ่าเล่านิทานท่ามกลางโซเชียลว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าของคู่ที่เลิกกันฝ่ายผัวเนี่ยนอกใจเป็นว่าเล่นชอบหนีเมียนอบหนีเมียไปกินเด็กนะคะจนเมียเนี่ยจับได้พาตำรวจไปบุกนะคะเด็กที่กินก็อายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีนะคะ ทั้งยังนะเปิดเผยเพิ่มเติมกับโพสต์แซ่บๆอีกว่าเรื่องมันแซ่บนะคะไม่พอตอนนี้พยายามหาคนมาช่วยปลดหนี้บ้านอีกด้วยนะคะคือนะคะใครหลงคารมเนี่ยก็เตรียมตัวเลยนะคะแถมแหล่งข่าวยังบอกอีกว่าไประบายว่าเมียหนีออกจาก จากอะไรหน้าต่างไปเอากับผู้ตัวเองก็เลยช้ำใจแต่จริงๆแล้วคือตัวเองเนี่ยแอบไปเย่เย่เด็กมาตั้งนานแล้วนะคะคนเล่านิทานยังพูดอีกว่านะคะ อะไรอ่ะเก่งมากก็คือน่าจะเป็นเยเย่เนาะเยเย่เอาใช้คำว่าเยเย่แล้วกันนะคะเยเย่เก่งมากเยเย่ดุเยเย่เทนะอันนี้ต้องเจอกับกูสักแมตช์นะเยเย่เก่งนะคะ เอาแบบไม่ให้พักนะคะขนาดร้องขออู้ร้องขอชีวิตกันเลยเหรอร้องขอให้หยุดเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดนะคะเพราะว่าไปฉีดฮอร์โมนมาพอไม่มีใครให้เอามันก็ไปขอเยเย่นะคะเด็กนะคะซึ่งนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าทำเช่นใดก็จะได้รับเช่นนั้นใครวะกูงงใครวะ เยเย่เก่งเยเย่ดุเยเยเย่เยเย่ทีอยากเจอเหมือนกันนะคะเยเย่อย่างนี้นะคะต้องมาเจอแม่เต่านะคะ ทางด้านชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์กันรัวๆอาทิเช่นนะคะสอบผ่านเฉลยเอ่อเฉลยเลยคุณคุณอันนี้คิดว่าสอบผ่านเอ้ยจัวนะคะก็เยอะแยะมากมายดิฉันไม่รู้ว่าใครนะคะดิฉันก็ไม่สามารถที่จะสงสัยด้วยว่าใครเพราะการเยเย่เนี่ยมันก็เยเย่เก่งเยเย่ดุเยเย่ถี่กับทุกคนนะคะมันอยู่ที่ว่าใครจะเยเย่เก่งเยเย่ดุเยเย่ถี่มากกว่ากันนะคะแต่ว่าอยากเจอกับผู้ชายเยเย่เก่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเราไม่ได้พักไปไหนเราไม่ได้พักไปเยเย่กันนะคะเราพักไปนี่ค่ะคุณผู้ชมขานะคะไปกินกระชายขาวตาบีจีกันก่อนนะฮะดูดซึมไวแล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสารสกัดจากวิตามินซีด้วยนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอกระปุกละสองร้อยเก้าสิบซื้อห้ากระปุกไปเลขกลมๆ หนึ่งพัน บาทถ้วน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ